สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันเลยครับ ก็มาเจอกับ ต้นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็ก มีชื่อว่าต้นมะกา กำลังออกดอก ก็เป็นต้นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กครับ แต่ต้นใหญ่ก็มีนะครับ แต่ต้นนี้มันขึ้นอยู่บนหินก็เลยเล็ก กำลังออกดอกคล้ายๆดอกกาแฟ เวลาออกลูกก็ลูกก็จะคล้ายๆลูกกาแฟครับ ลูกก็มีรสขม ใบก็มีรสขม บางท้องถิ่นเรียก มัดกา มาดกา ก้องแกบ ส่าเหล้า เรียกกันหลายชื่อครับ แล้วแต่ความสะดวกความถนัดของแต่ละท้องถิ่น ที่มาเห็นกำลังออกดอกก็เลย บันทึกเป็นวิดีโอเอามา แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ก็คือเป็นการ แนะนำว่าต้นมะกาเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงครับ แล้วเขาก็เป็นต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรได้ทั้งต้นนะครับเนี่ย แต่ว่าในด้านสมุนไพรเนี่ยผมก็ไม่ใช่หมอยา ก็จะ ไม่ค่อยกล่าวถึงทางด้านสมุนไพรครับ ก็จะ เอามาแนะนำว่านี่คือต้นมะกาครับ ส่วนมากเขาก็จะเอาใบนะครับ เอาไปทำต้ม เอาไปต้มผสมดีเกลือทำเป็นยาถ่าย ยาแก้กระษัย ยาบำรุงโลหิต แล้วก็ยาบำรุงธาตุ อันนี้ต้องไปค้นคว้าศึกษาเอาในเรื่องของตำรายาไทยครับ ถ้าผ่านมาคราวหน้าถ้าเห็นมีลูกตรงจังหวะที่เขาออกลูกก็จะได้ บันทึกเป็นคลิปวิดีโอเอามา แบ่งปันกันชมอีกครั้งครับ ต้นมะกา มัดกา มาดกา ก้องแกบ หรือว่าต้นส่าเหล้า เป็นยาบำรุงธาตุก็ได้ครับยาบำรุงโลหิตก็ได้ แต่ทีนี้ว่าเราไม่ใช่หมอยาก็ ไม่สามารถจะแนะนำ ลงลึกถึงรายละเอียดได้ก็ บอกเป็นคร่าวๆว่า มีสรรพคุณทางสมุนไพร ก็ต้องไปค้นคว้าศึกษาเอาเรื่องของตำรายาไทยหรือว่า ในยุคสมัยนี้ก็มี Google นะครับ พิมพ์คำว่ามะกา ต้นมะกา เขาก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ในนั้นนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ได้ดูได้ชมกันครับว่าต้นมะกาคือเป็นแบบนี้ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ